สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้ก็เอานกออกอาบแดดเนาะ มีสามตัวอยู่ ยังอยู่คอกหลังบ้านตัวหนึ่ง นกต่อนอนอาบแดดเลยนะ ตัวนี้เนาะบ่ถึกแดด แผลนั้นหลายโพดถึงหัว นกต่อนอนอาบแดดเลยเนาะทุกคน งอยไม้นอนอาบแดดเซ้ยมันเฮ็ด <laughs> บ่ได้ถึกแดดหลายมื้อเลยเนาะ มีแต่พัดลมช่วง มื้อนี้แดดออก เริ่มหอบแล้วทุกคน ตากแดดน้อยเดียวนึงเลย อย่างตัวหนึ่ง ห้องอยู่หลังบ้านพุ่นทุกคน ปิดปิ้วปิดปิ้วอยู่ เนี่ย ตัวนี้ก็ คนเวียดจองเลยเนาะ ตัวอยู่กงมนเนี่ย กงมน กงน้อยตัวนั้น คนเวียดจองเลยว่ามื้อวันจันทร์ให้ไปฝากให้เนาะ เดี๋ยวยังสิแชทถามเพิ่นเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าเพิ่นสิเอาแท้บ่ เพราะว่าเฮาว่ามันหางมันเฮาลกออกเนาะ หางมันหักนะ หางมันหัก หางมันนั่น ถ้าเบิ่งนั่นแหละ พัดลมนี่ ยังแฮงอยู่ ได้ตากแดดก็ซ้อมโคนคึกคักอยู่ทุกคน ลงนอนพื้นอีกเลย เอานกไปเกาะไว้ก่อนทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มหอบแดดเลยเนาะ ตัวนี้เสียวเกาะไว้อยู่นี่ เทิงกกไม้ตัวนี้ นกต่อ ช่วงนี้นกป่าบ่เห็นมาเลย มิดเงียบเลย ตะกี้มาหลายขนาด พอช่วงนี้บ่เห็นมาเลย เกาะไว้เทิงนี้เนาะนกต่อ เอาจุนี้ไปนั่นก็ทุกคน เกาะในห่มก็มันฮ้อนแดดเฮง เอาตากแดดมือละหน่อยเอาเนาะ ประมาณมือสอง 3 นาทีก็ได้ 5 นาทีก็ได้แดดแห้งนะ ตัวนี้มันบ่ต่ำเนาะบ่ต่ำทั้งเทิงเนาะ ก็เข้าไปห่มเนี่ย เอาอีกตัวหนึ่งทุกคน ยังกงมนกงขาวเนาะ ถ้าเบิ่งตัวนี้นะ เวียดว่าสิเอานำเนาะ ถ้าเบิ่งมันสิเอาแท้บ่ ตัวอยู่กง เอาแห่อยู่เนาะตัวนี้ หาบนเกาะก่อนทุกคน เกาะแคมเดียวกับตัวนี้แหละ จึงเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวนกต่อเฮาฮ้อง พาไปทุกคนไปเบิ่งนกอยู่คอกก่อนเนาะทุกคน ไปเบิ่งนกอยู่คอกว่ะ ลมมันบ่ฮ้องแฮงปานใดเนาะ นกต่อกับมัน พัดลมนะ เออ อยู่นำนกดกแตงนกตัวนี้ ฮ้องหาหมู่เนาะแหย่งหมู่เพิ่นออกเนาะ โอ้ นี่ทุกคนเลย ยังตัวเดียวเขาเลาะบัดนี้ อยู่ในกรง ยังตัวเดียวเนาะ เหลือตัวเดียวทุกคนกับนกดอกแตงอยู่ในนี้นะ นกจุกเหลืองมันก็ตายเลยเนาะ จักมันเป็นหยัง ตื่นมาเมื่อเช้าเห็นตายเนาะหมดช่อยอยู่ ลมมันอ้าวแฮงนกต่อมันก็บ่คึกปานใดเด้มือลมเนี่ยนี่แต่ว่าแดดสิมีอยู่ ฉันมีบนต่อยังอยากไปต่ออยู่เพราะนกป่าบ่มาได้แถวเฮือนนะ เป็นทิศแล้วมันบ่เห็นมา มันฮ้องลิ้นฮ้องอันนั้นเนาะ ฮ้องลมนก ทุกคน พาเบิ่งสองตัวนี้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตัวนี้อยู่นำเฮาโดนแล้ว ตัวกรงเขียวนะ ตัวนี้หางก็มาเนาะ หางก็มาหางหักหมดแต่ว่าเฮาลกหางทิ่มหมด ขนหางขนปีกออกหมด ลกให้มันโป่งไหม้นะแบบนกต่อเฮา ลกก็ยาวได้ตอนนี้ สุดเลยเนาะนกต่อ เอาเนาะทุกคน คลิปนี้เราก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ในเด้อเจอกันคลิปหน้าเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ไปต่อคือเก่าหั่นแหละทุกคน โดนๆจึงได้ลงคลิปบ่มีคลิปสิลงเลยนี่นะ ก็ บ่อยากห่างหายไปโดนเนาะก็เลย เกาะนกไว้อยู่เฮือนก็อัดคลิป